ครับสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการสอนนะครับ สอนการใช้งานโปรแกรมนะครับ ทีเนี้ย โปรแกรมที่ผมจะสอนต่อไปนี้เป็นโปรแกรมเกี่ยวกับเขียนแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือวงจรไฟฟ้าก็ได้นะครับ ซึ่งก็คือโปรแกรม circuit wizard ตัวนี้นะครับ ลองเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะฮะ พอเกิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะโชว์หน้าแบบนี้มานะครับ พอโชว์หน้าแบบนี้เนี่ย ส่วนนี้คือส่วนที่เราจะวาดวงจรนะครับคือต้องขออธิบายก่อนว่าวงจรนี้มันใช้งานได้หลายอย่างคือ1คือวาดลายวงจร นะครับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าได้หมดนะครับ2คือสามารถ simulate ก็คือว่าจำลองการทำงานว่าวงจรนั้นทำงานได้ไหมนะครับทำงานแล้วเป็นอย่างไรนะครับไปใช้กับโปรแกรมตัวนี้ได้ อีกตัวหนึ่งคือ เอาวงจรที่เราวาดนะครับมา convert ให้เป็นแผ่นลายทองแดงหรือ PCB นะครับ เราก็สามารถสร้างวงจรทุกอย่างได้เองโดยใช้โปรแกรมนี้ นะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอพูดถึง ในส่วนของการวาดและการ simulator หรือการทดลองของวงจรก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ที่ด้านขวานะครับมันจะมีคำว่า Gallery อยู่นะฮะ ซึ่งตรงนี้มันจะบรรจุรายการอุปกรณ์เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์และไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำวงจรให้ดูนะครับอย่างแรกผมต้องการแหล่งจ่ายไฟแล้วก็มาที่ Supply นะครับเราเลือกเข้าไปก่อน ไม่มีหลายรูปแบบนะครับไฟกระแสตรงไฟกระแสสลับนะฮะ ผมจะขอใช้ตัวง่ายๆแล้วกันวงจรง่ายๆนะครับ ดึงแค่คลิกนะครับ คลิกลากออกมาครับมาวาง ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายนะฮะ เราจะได้ ตัวจ่ายไฟออกมานะครับหรือแบตเตอรี่ อันนี้มันมีอยู่9โวลต์ นะครับเราสามารถแก้ไขมันได้โดยการดับเบิลคลิกเข้าไป ปุ๊บนะ แล้วปรับค่านะครับ ปรับค่าไม่ยากครับแคปชั่นนี่คือเราใส่เครื่องหมายกำกับไว้ว่ามันคืออะไรก็ได้อย่างเช่น เราใส่ว่าแบตสมมุตินะครับแล้วก็โอเคปุ๊บมีขึ้นว่าแบตแล้ว B1 นะครับ เราไม่ใส่ก็ได้นะครับ ต่อไปอุปกรณ์อย่างอื่นล่ะมันมีไหมนะครับแล้วก็เปิดดูมันจะมีหมดนะครับตรงนี้เป็น connector ก็คือข้อต่อนะครับ terminal block เป็นข้อต่อเหมือนกัน socket ก็เป็นขาเสียบอุปกรณ์นะครับ เรามาดูที่หัวข้อหลักๆนะครับอันนี้คือ supply connector input component passive component นะครับ Discrete Semiconductor นะครับพวกอุปกรณ์สารตัวนำทั้งหลาย แล้วก็มี Output นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือวัดนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะลองใช้ตัวนี้ก่อนนะฮะ เอา Input เลือกที่ Input นะครับ Input มันจะมีทุกอย่างที่เป็น Input ก็คือ Switch นะครับ พวก Reed Switch อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมจะลองใช้ตัวพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับ ตัว SPDT ก็คือ Single Pole Double Throw นะครับ อันนี้ Single Pole ก็คือขั้วนี้มีขั้วเดียว Double Throw ก็คือขั้วนี้มี 2 ขั้วนะฮะ เราไว้ไหนก็ได้นะครับ ต่อมาเอาตัวอะไรดี ตัวแสดงผลแล้วกันนะแสดงผลนะ output นะครับ มีทั้งเป็นลำโพง มีทั้งเป็น Signal Lamp มี LED นะครับ ผมก็เอาเป็นนี่นะ Signal Lamp สัญญาณนะครับ เอามาสัก 2 ตัวนะฮะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อแก้ไขค่าของมัน เอาเป็นอะไร 12 โวลต์ 200 มิลลิแอมป์โอเค นี่ก็เป็น 12 โวลต์ 200 มิลลิแอมป์ให้มัน 200 มิลลิแอมป์หรือ ให้มันนะครับ ให้มันสอดคล้องกับแหล่งจ่ายไฟที่เราให้ไปนะฮะ ทีนี้การต่อวงจรจะทำยังไงครับ เราก็ใช้เมาส์เนี่ยไปวางไว้ที่ขั้วต่อมัน แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ลากไป แล้วก็มาอีกขั้วหนึ่งแล้วก็วางนะครับ ข้อนี้ก็เหมือนกัน ซึ่งวงจรมันง่ายฮะ มันง่ายปึ๊บเจ็บนะครับ เราจะต่อเงี้ยเนี่ยวงจรเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราจะทดลองยังไงนะครับ รายการ simulator เนี่ย มันจะมีฟังก์ชันอยู่ฟังก์ชันหนึ่งชื่อว่าฟังก์ชันตัวนี้นะฮะ play run นะครับ เครื่องหมาย play นี่แหละนะแต่ชื่อมาว่า run นะครับ พอเรากดปุ๊บวงจรเนี่ยนะครับ มันจะมีการทำงานอยู่นะลองกดดูนะฮะปุ๊บไฟสว่างใช่ไหมครับ หากว่าเราจะสับสวิตช์ทำไง เราก็ต้องใช้เมาส์เนี่ยไปคลิกที่สวิตช์นะครับ กดเลือกนะฮะอันนี้การทำงานเบื้องต้นของการรันของมันนะครับ แล้วมันบอกว่า เอ๊ะ มันได้แค่นี้เหรอ ไม่ใช่นะครับ มันมีความสามารถเนี่ย เอาเมาส์ไปวางไว้ที่ขั้วไฟขั้วใดก็ได้ครับ มันจะบอกว่าตรงนี้มีไฟกี่โวลต์นะครับ นี่มีไหม0โวลต์ แบตออกมากี่โวลต์ 11.98 นะครับ แล้วสามารถดูทางฝั่งซ้ายนะฮะ voltage level ดูศักย์ไฟฟ้าได้นะครับ เดินทางไปทางไหนนะครับ ถ้าเรากดปุ๊บเดินทางไปทางนี้ กดอีกทีไปทางนี้นะครับการไหลของกระแสนะครับ การไหลของกระแส นะครับ อันนี้เป็นแสดงสถานะเป็น logic นะครับ standard ปกติ normal นะครับ จบแล้วนะครับ เราจะแก้ไขเราก็กด stop นี่ก่อนนะฮะ จะ play ใหม่ก็กด ง่ายๆครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองทำดูนะฮะ แล้วเดี๋ยวต่อไปคลิปหน้าจะมาสอนการใช้เครื่องมือวัด ใส่เข้าไปในวงจร นะฮะ แล้วก็จะมีการเขาเรียกว่า convert จากวงจรไปลงในแผ่นทองแดงเพื่อเตรียมที่จะ จัดทำ อุปจัดทำลายจะทำแผ่นวงจรแผงวงจรนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ